เหยียบน้องลาเหยียบเหยียบ เหยียบ <laughs> เหยียบเข้าไป อย่าอยู่อย่าอยู่เหยียบ โอ้ยในการขับตั้งสี่บ่ค่าดอก ไปแล้วพี่น้องสบายมาก เอาจวดไอ้จวด เอ็กก็ไปเฮ้า มองมันจะฆ่าแน่ก็ยกหางขึ้นได้ไหมน้อ <laughs> ลุย ลุย ลุยลุยอย่างเดียว ไปลุยลุย <laughs> งานไม่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียวสันเพิ่นมา สวัสดีครับผมวันนี้กับมาพอกันนึกเก่านะครับ กับช่องเพทาย Channel มาแล้วพี่น้องย้ายแปลงแล้วครับผม ย้ายแปลงแล้วก็ แถมยังแยกร่างกันอีกครับพี่น้อง จักผมจะไปทายกันใดพุ่นครับที่เอ็มไทยอยู่พุ่นครับ76ไทยอยู่นี่78ไทยอยู่พุ่นครับโอ้เอา แปลงไงไทยบ่ได้ครับแปลง70ไร่ไทยบ่ได้ครับที่เอ็มแลนเหยียบมึงเบิดแล้วครับลมไปเบิดทุกหม่องเลย เนี่ยแปลงเนี่ยก็ยังมีอันตรายนะครับเนี่ย น่าจะมีเมฟให้เห็นนะครับ แต่ว่าบ่รู้ขั้นใดสิเมฟแค่นั้นแหละ ครับนี่78ก็มาลุยอยู่ต่ำพี่ อันนี้แห้งจอมค่านี่ <laughs> หุ่นลุยน้ำเป๊ะๆกันนะครับเนี่ย อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ถ่ายแบบมั่วๆไปเลยนะครับ บ่ต้องอีหยังมากมายครับมื้อนี้ งานหยาบครับผมงานหยาบ อ่ะพวกมึง776ก่อนครับ ไป ลุย ลุย ลุยลุยอย่างเดียว ไปลุยลุย <laughs> งานไม่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียวว่าสันเพิ่นมา เขาแก่สั่งลุยไม่คุยให้เสียเวลาว่าสันเพิ่นว่า ลุยอย่างเดียวหลายขั้นปานนี่เพิ่นว่า บ่ต้องย่าน <laughs> มึงไม่ต้องขนาดหัวกลางให้ยังลมอยู่ โอ้ อันตรายขนาด ไปใช้น้อยบาทเนี่ย โอ้ยเป็นจังไดก่อน <laughs> โซเฟอร์ ไปแล้วอาดลาดแล้วไปใช้ระบาดเนี่ย แลนเมื่อแล้วพี่น้อง <laughs> คือแลนไปหาพี่ใหญ่บ่ พูดครับที่เอ็มกับบ่ธรรมดาแล้วลมเมื่อกันนะครับลมไปเบิดครับพี่น้องเอ้ย เอา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ มันไปใส่ใบมีดบ่หรือยังไง อาจจะใส่ใบมีดมาดันต่อนะครับเนี่ย ผมเดานะนั่นแมนอิลิ ฮะ คลิปนี้ก็ ชมกันไปมั่วๆไปเลยนะครับถ้าถือขั้นไหนเอาขั้นนั้นเด้อพี่น้อง บ่ต้องอีหยังมากมายหรอกคลิปนี้ ไปจวดนั่งลาเฮา ฮะ ถ่ายขั้นนี้เดี๋ยวก่อนยังแลนซ่า <laughs> คันอื่นถ่ายว่าได้มันแลนเร็ว มันไปน้ำกันครับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ หันท้ายออกมาบุดีจังไดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องตามสถานการณ์บ้านเมืองมันนั่นละ ขนาดผมยางผมยังลมอยู่พี่น้องรถไถก็ไถไปได้เหรอ แต่แม่ในผมขับผมเมื่อแล้วป่านนี้ <laughs> ตัวทนไถดอกแต่มันลม ที่เอ็มอยู่ไกลบ่ธรรมดาได้ครับพี่น้องลมแต่ว่าหาบ่ค่าขนาด ฐานล้อมันกว้าง แต่อีกอย่างมันมีแบบเขาเอิ้นนี่ยังเหรอ diff lock บ่ 4WD หมุนพร้อมกัน4ล้อครับ มันตะกุยไปได้ครับแล้วอีกอย่างดอกยางมันก็เต็ม คือบอกง่ายๆครบเครื่องอ่ะ <laughs> ให้มันนักมวยก็ครบเครื่องมัดเข้าศอกก็นี่มัด เอาลุยมา อย่าเมบนะ เอาเล็ก เล็กเล็กเอาเล็กเอา อย่าไป <laughs> สิได้ไหม ของไหนมันสิฆ่าก็ยกหางขึ้นตัว โอ้ยดินบวมๆไม่พี่น้องไปเสย คือว่าครับรถไง เฮ็ดจังไดก็ง่ายไปเบิด ว่าไหนพี่น้องไถตรงที่รี่อยู่เนี่ยมันฝีมือขนาด เพื่อจะตั้งหางได้พี่น้องเป็นชั่วโมง เอาลูกกี้ไงเอาเบียร์มีดมาหยังบาน เหยียบน้องลายเหยียบเหยียบ เหยียบ <laughs> เหยียบเอาไว้ อย่าอยู่อย่าอยู่เหยียบ โอ้ยเด็กการขับเป็นสีบ่ค่าดอก ไปแล้วพี่น้องสบายมาก ฝนตกบ่ขึ้นตกแห้งครับพี่น้องเอ้ย มึงเอารถสภาพมองหัวไถ เละเป็นจุก ฮะเดี๋ยวไปเมือง78มันจักหน่อยเฮา เดี๋ยวสิว่าทายแต่ขั้นเดียว เดี๋ยวสิว่าทายแต่ขั้นเดียวมาทายน้ำแน่เดี๋ยวว่าล่ะ <laughs> รอบที่แล้วได้แซมนะครับขั้นนี้ ค่าสองรอบ <laughs> สิไปซอยเขาจะของค่ากรเขาอีก โอ้พี่น้องมึงนะ ตรงนี้ก็บ่ธรรมดาคือกันนะครับ แต่ว่ากับพ่อบืนไปได้ แต่ว่าผมสิย่างไปทางไหนแล้วมันสิบ่ลมขี้ไถ โอ้ เอาพี่น้องคลิปนี้กับม้วนๆไปน้ำกันคือเก่าแล้วครับผม บ่ต้องเอียงมากมายหรอกครับบ่เป็นชิ้นเป็นอันดอก ฮะทางนี้เป็นงานถอยครับ ถอยลูกเดียว ช่วงรถมันยาวมันกลับรถยากครับเพราะว่ามันมุมแคบ ความยาวบ่ถึงไร มึงจากพื้นแล้วว่าเป็นตะล่มดอกครับพี่น้องเพราะว่าน่าจะพื้นมันน่าจะแข็งอยู่ ฟังทางนี่ เหยียบ อย่าฮอดอย่าให้เกิน1,400เด้อ รอบมันนะ <laughs> เป็นไดพี่น้องแก้ว ถอยอย่างเดียวครับทางนี้ มึงสภาพหนางานเลยพี่น้องเอ้ยลุยน้ำเป๊ะๆมึงไง นี่ครับแปลงนี่หนาบ่ น่าจะบ่ทันละไถจะเครือนะครับเพราะว่าต่ออ้อยมันยังขึ้นอยู่ เป็นแปลงโละต่ออ้อยนะครับ ฝนตกแห้งพ่อแม่ครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ งานนี้บอกเลยว่า เละ เอาจวดไอ้จวด เออ เละก็ไปเฮา มองมันสิฆ่าแน่ก็ยกหางขึ้นได้ไหมเนาะ <laughs> มันฆ่าแล้วจะยกหางมันมาไปดิ นี่แหละเขาว่าประสบการณ์หาเอง เกิดจัดปัดบึ้ม ขับรถไถกับบ่ได้พี่น้องเอ้ยทีมันหลาย ต้องลุยครับ ถ้าบ่ลุยเพิ่นบ่ซื้อมาหลายคันดอกรถไถ <laughs> มันต้องลุยมันไม่หลายคันมันต้องลุย ฮอดย่ำนั่นก็ไปล่างเอา รถสายลุยเขาต้องลุยอย่างเดียว มาไอ้มา แน่ใส่เกียร์พิษแล้วนะ <laughs> เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง มันไปน้ำกันครับผม สวัสดีครับ